จะมีดีไซเนอร์กี่คนบนโลกที่รอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์ Untold Story กับ BOB VAC วันนี้เราจะมาพูดถึงดีไซเนอร์ผู้ล่วงลับชาวญี่ปุ่นอย่าง Issey Miyake ว่าเหตุการณ์ระเบิดที่ฮิโรชิมาตอนเด็ก กลายมาเป็นแรงบันดาลใจและปรัชญาในการออกแบบได้ยังไง แต่ก่อนที่เราจะขุดให้ลึกกว่านี้ รู้หรือเปล่าว่าแบรนด์ในเครือของ Issey Miyake เนี่ยมีถึง 9 แบรนด์ด้วยกัน และในไทยก็มีขายด้วยกันถึง 7 แบรนด์ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้เราขอโฟกัสที่ 3 แบรนด์สำหรับผู้ชาย ที่แม้จะแตกต่างกันชัดเจน แต่ก็มีรากฐานเดียวกันคือแนวคิด Joy of Life ความสุขเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายยิ่งขึ้น และ 3 แบรนด์นั้นก็คือ I am Men Homme Plissé Issey Miyake และเบาๆ Issey Miyake ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีสินค้าผู้ชายด้วย มาในลายที่ชื่อว่าคุโระ I am Men มาพร้อมกับแนวคิด A Piece of Cloth ที่เริ่มจากผ้าผืนเดียว คือการเคารพร่างกาย ไม่บังคับต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อแฟชั่น นี่คือแบรนด์ที่มองเสื้อผ้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่แค่ใส่โชว์ Homme Plissé Issey Miyake เสื้อผ้าที่ขยับตามร่างกาย ไม่ใช่ให้ร่างกายต้องขยับตามเสื้อผ้า พลีทที่เบา ใส่สบาย ไม่ยับ ดูแลง่าย ไม่ต้องซักแห้ง ไม่ต้องรีด นี่คือการออกแบบที่อิสระทั้งในการเคลื่อนไหวและการใช้ชีวิต เบาๆ Issey Miyake คุโระกระเป๋าที่ใช้โครงสร้างสามเหลี่ยมแบบเปลี่ยนรูปได้ สะท้อนความไม่ตายตัวของชีวิต ทั้งเรียบเท่และยืดหยุ่น พร้อมปรับไปกับเราทุกที่ทุกเวลา อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าการที่ Issey Miyake ได้เจอกับเหตุการณ์ระเบิดที่ฮิโรชิมาแล้วรอดมาได้เนี่ย มันทำให้เขามีวัยเด็กที่แน่นอนว่าลำบากกว่าคนอื่นๆ แต่เหตุการณ์นั้นกลับไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนแข็งกระด้าง ตรงกันข้าม มันทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่โลกต้องการ ไม่ใช่ความซับซ้อน แต่คือความอ่อนโยน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเสื้อผ้าและกระเป๋าของเขาถึงเต็มไปด้วยความเรียบง่าย และความสะดวกสบาย เพราะเขาอยากให้ทุกคนอยู่กับร่างกายของตัวเองได้ดีขึ้น และนี่คือ 3 มุมมองของความสุขที่สะท้อนแนวคิด Joy of Life ในแบบของ Issey Miyake ที่ไม่ว่าจะใส่แบรนด์ไหน เราก็ยังรู้สึกถึงความสุขในทุกๆการเคลื่อนไหว สุดท้ายแล้ว Issey Miyake ไม่ได้ออกแบบแค่เสื้อผ้า แต่เขาออกแบบพื้นที่เล็กๆ ให้คนเราได้เป็นตัวของตัวเอง Untold Story ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด follow กันไว้ด้วย EP หน้าอยากฟังเรื่องของแบรนด์ไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย